สุภกิจ
ขอให้จงมี มีงานมีการเยอะๆนะครับกับทีมงานเอกสุขครับ ขอบคุณจ่ามุกมังกรเข้าฝั่งทน ขอบคุณน้องป๊อปขอบคุณน้องไม้ ถ้ารวยรวยรวย อ่าได้ความกตัญญูครับ บารมีของหลวงปู่ แล้ววันนี้ก็นำมังกรมาด้วย นะครับเป็นมังกรที่จำศีลอยู่ใน มหาสมุทร หนวดเขายาวลุงลังนะครับ เขาเรียกว่าเป็นมังกรในจินตนาการของมังกรเท่าฝั่งทน ขอบคุณเครื่องเสียงดีๆจาก เอฟ พี Studio ขอบคุณเสียวัดบุพา ขอบคุณคุณก๊อฟธนบุรี คุณสันบางสแก นะครับ และที่ขาดไม่ได้ครับแม่ครัวครอบครัวของ ผู้กองตุ้มกัลยานะครับทอดมันอร่อยมาก ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับที่มาให้กำลังใจและให้รางวัล กับสิงโตทุกทุกคณะครับสวัสดีครับและในขณะนี้พญามังกร
ครับผม
นะครับเป็นมังกรเท่าที่อยู่จำศีลอยู่ในมหาสมุทรนานมาก
ขอบคุณอีกคนหนึ่ง
ใครอ่ะ
โอ้โหนี่เขาเป็นทางการ
ใครอ่ะ
น้องอ้ำกัลยา
น้องอ้ำกัลยา
อ่า โค โคตกพูดขนาดนี้ยังไม่ให้รางวัลเลยคิดดูเลย
อ้ำมึงมึง
ที่นักร้องแฝนได้แฝนดี เอาก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
อ่ะ ฝันเลย
มีดิ แหมวันนี้ก็ขอบพระคุณครับ
เงาะกันนะ
สำหรับพี่ๆนักแสดงทุกท่านนะครับทีมงานเสด็จหลวงปู่ทับนะครับ
เงาะ
อ่าเขาอ๋อเขากำลังคุยอยู่นะครับไปไหนล่ะ
อ่ะเงาะ
นางออฟครับ
เงาะ อย่าไปคุยกับวัดคุยไม่ได้อะไรหรอก นี่มาทางนี้
เดี๋ยวเรามาชมครับทีมงานเสด็จหลวงปู่ทับแชมป์จากเซ็นทรัลหาดใหญ่นะครับผม ตรุษจีนปีล่าสุดนะครับ ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับผม
พีเอสเตโลบ้านหม้อ
ขอบพระคุณครับ
นะพี่วัดบุปผาศูนย์หนึ่ง
ครับผม
ขอบคุณนั่นแหละกัลยาสองแสงเชิญยิ้ม
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ครับ
อ่า
ขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านด้วยนะครับ
ฮะ ก็วันนี้ขอบคุณเสี่ยอ้ำด้วย แล้วก็ขอบคุณครับทีมงานของอาจารย์แม็กคนสร้างภาพ
ครับผม
ชุมชนคนรักสิงโต
เพจคนพาไปเที่ยวครับ
และทีมงานของครูแอนครูเมก
ทัวร์แฮน ครับผม
เราเชื่อได้ว่า หลังจากการแสดงเสร็จแล้วภาพที่ยิ่งใหญ่ของมังกรตัวนี้จะพังงาด
นะครับก็โดยนะครับมังกรเท่าฝั่งทนครับ
ถูกต้อง
ผู้สร้างนะครับมังกรสวยๆอันนี้แชมป์จากหาดใหญ่นะ
ฮะฮะ อ๋อ
แชมป์จากเซ็นทรัลหาดใหญ่ โอ้โหสวยงามครับมังกรเท่ามาแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ งดงามทั้งด้านการแสดง
ระวังลื่นนะครับนักแสดงระวังลื่นด้วย
ขออภัยในความไม่สะดวกด้วย
สวยงามครับ
นี่คือตำนานของมังกรเท่า
มังกรเท่าครับโอ้โห กว่าจะได้นะครับกว่าจะเสร็จหัวนี้ถือว่าความตั้งใจสูง
โอ้โหตัวนี้ ตัวนี้ถอดออกมาจากหิ้งเลยนะ
ครับผม
ผมบอกซะก่อนนะฮะไม่มีโอกาสได้เห็นนะ
ครับ
ขนาดมาที่บ้านเนี่ย คุณจะตามมาก๊อปอยู่ตลอด
สวยงามครับสวยงาม โดยนะครับ
ฮะ
คุณอานึกกัลยาครับผู้สร้างนะครับ
คุณดูสังเกตลายจะไม่เหมือนเขา
ใช่
นี่คือหนึ่งเดียวในโลกนะที่ผมพูดได้นะ
ครับผม
เพราะเราทำมังกรเราตามมังกร
ครับ
และเราตามศิลปินเยอะแยะ
ครับผม
หัวแบบนี้เขาเรียกว่าธรรมชาติพาไป
ใช่
เหมือนมังกรที่อยู่ในถ้ำมาหลายพันปีเขาบอกที่ตะไคร่มันขึ้นตัว
ครับผม มังกรหินกับมังกรหิน
นะก่อนที่มาชำระล้างร่างกาย
ครับขออภัยด้วยนะครับขออภัยครับ
ขอบคุณด้วยขอบคุณคุณป๊อปแล้วก็ขอบคุณ
คุณไม้ครับคุณไม้นะครับคุณไม้ต้องอึ่งครับผม
อ่า นี่ครับวันนี้ก็ เป็นวันดีวันหนึ่งขอบคุณ
ครับ
สกจิรเสกหรือว่าพี่ติ๊กของเรา
ครับผม
นะตอนนี้มาพบกับนะครับสองแสงเชิญยิ้ม
นั่นแหละครับ
และแรงกัลยา
ครับ
นะฮะ โอ้โห
สวยงาม
สวยมากเลย เขาบอกยิ่งถ่ายภาพยิ่งเล็กยิ่งสวย
ครับผม
เราต่างเห็นที่หิ้ง
ใช่
ที่อยู่มาเป็นปีนะ
ครับผม
ผลิตมาแล้วไม่เคยออกมา
และตั้งใจมาแสดงถวายหลวงปู่เสงนะครับ
โอ้โห
เปิดตาวันนี้การแสดงวันนี้โดยเฉพาะเลย
สั่งได้คนไหนไม่ถามพี่นึกแล้ว
ทำไมฮะ
พี่นึกนี่คิดมานานหรือยังเนี่ยเรื่องนี้
ไอ้คิดคิดไม่นานเวลาทำนานนิดนึงนะไอ้คิดไม่นาน
โอ้โห คุณรู้ไหมว่ามันใช้ทุนสูง
ใช่
เฉพาะหัวสิงโตที่มาเมื่อกี้
ครับผม
เฉพาะขนไม่เกี่ยวข้าวว่า
ใช่ฮะ
ไม่เกี่ยวกับค่าโครงพร้อมกับหางอีกต่างหาก
ครับผม
หัวหนึ่งหลายหมื่นและหลายหลายครับ
อธิบายเรื่องหัวนิดนึง
ครับผม
เขาบอกหัวสิงโตมีสองสองช้อยให้เลือก
ว่า
จะจ่ายสดหรือจะเป็นสิงโตผ่อน
อ๋อ
ถ้าสดสามหมื่นห้า
ครับผม ถ้าผ่อนล่ะ
ถ้าผ่อนแสนสอง
อ๋อผ่อนได้จริงหรือเปล่า
แล้วเขาผ่อนจริงๆแสนสองจริงๆทุกหัว
ฮะ แล้ว แล้วแล้วอย่ายุนะว่า
พอวาดวาดเสร็จลบวาดวาดเสร็จลบวาดวาดเสร็จลบ
ยิ่ง ยิ่ง ยิ่งยุยิ่งขึ้น แหมเหมือนจะไปขอเมียไงงั้นน่ะ
เขาบอกว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้วชั่วโมงนี้
ครับผม
เสียค่ามังกรค่าสิงโตก็พอแล้ว
สุดๆครับ ดูนะจ๊ะ ตกลงนะจ๊ะล่อมังกรหรือวิ่งหนีมังกรวะเนี่ย
สู้มังกรอาจารย์สู้มังกร
เฮ้ย ตัวนี้เขาไฮไลท์นะ
อ่า
เวลามันไปแข่งเห็นแล้วครับผมเป็นนาจาที่อ่อนช้อยที่สอง
ฮะ ก็ ยังไงฝากไปกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
ครับผม
ศิษย์เอกหลวงปู่ทับครับ
โอ้โห
อันนี้แชมป์มังกรแดนใต้นะครับแชมป์จากหาดใหญ่
สวยสวยสวย
เดี๋ยวปีหน้าเขาก็ไปอีกนะจะต้องการแชมป์อีกปีหน้า
ครับผม
ขอบคุณไปยังพี่กิ๊กด้วยนะครับพี่กิ๊ก
นี่นะ
ขอบคุณพี่กิ๊กด้วยนะครับ
นี่ตอนนี้ เรามีโอกาสได้ชมความงดงาม
ครับผม
วันนี้ถือว่า เปิดตัวและเบิกเนตรมังกรให้มีชีวิต
ฮะ ครับผม
ในงานเฉลิมฉลองสรงน้ำองค์หลวงปู่
ของหลวงปู่แสงนะครับผมหลวงพ่อโตสมโกงนะครับ
นะ ขอบคุณพี่ต้นวัฒนยา
แล้วก็ขอบพระคุณไปยังชาวชุมชนกัลยาทุกท่าน
ครับผมทุก
นะครับขอกราบขอบพระคุณด้วย
และพรุ่งนี้สิงโตสิบคณะ
แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากปากคลองตลาดด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านเลย
ครับผม ขอให้ทำให้สะดวกด้วย
ขอบคุณไปยัง ขอบคุณเสี่ยอ้ำด้วย
ครับผม
ขอบคุณพี่หนึ่งแย้มวานด้วยนะครับผม
นะฮะ
ขอบคุณน้ำบึกนะครับลุงหลุยครับลุงหลุยลุงบึก
ครับผมพี่หมึกพี่หมึก
นะครับขอบพระคุณด้วยนะครับ ขอบคุณอาหนุ่มกวนอิมนะครับผมขอบพระคุณทุกท่านพ่อครัวแม่ครัวทุกคนนะครับ
ครับผม ดูยังไงก็ไม่แก่นะพี่หนุ่ม
น้าหนุ่มก็ไม่แก่อยู่แล้วแหม
แม่ชีแม่ครัว
ทุกวันนี้สองสามยังมีกำลังยังดีอยู่
อะ ช่วงนี้สองแจกก็ยังเมาอยู่
เมาอะไรฮะ
เมาทอดมัน อร่อย โอ้โห สวยสวยสวย
สวยงามมังกรเข้าฝั่งธน
สุดยอด สุดยอดฝากให้ช่างภาพนักข่าวด้วย มันเป็นอะไรที่ธรรมชาติจริงๆร่วมกันขอบคุณเสี่ยอ้ำครับเล็งเห็น วันนี้ทั้งสองทีมไม่ได้แข่งครับ
ครับผม
ศิษย์เอกหลวงปู่ทับ
ครับ
และทีมงานของเกาเหลาเป็ด
ขอบคุณคุณบอลเทพประสิทธิ์ด้วย
นี่นะฮะ
บอลเทพประสิทธิ์วันนี้มาช่วยกันและขอบคุณขอบคุณคุณดำนะครับชั้นดำของเรา
ดู ครับผม
นะครับก็เป็นลูกชายของนะครับจากนุชมังกรเท่าเหมือนกัน
อ๋ออ๋อ ถูกต้อง
นะครับวันนี้ก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
นี่แหละเขาเรียกมนต์เสน่ห์นะ
ครับผม
คุณดูมังกรตัวนี้ถ้าดูไกลๆคุณอาจจะไม่เห็นรายละเอียด
ครับ
คุณต้องเข้าไปดูใกล้ๆ
เหมือนมังกรมีชีวิต มังกรอยู่ในเมฆจริงๆแล้ววันนี้มังกรจะต้องขึ้นมาจากท่าน้ำด้วยนะ
อ๋อ
มังกรต้องขึ้นมาจากท่าน้ำอะขึ้นมาจากท่าน้ำ
หาที่นั่งดู อ๋อ
สุดยอดครับ
ฮะ ก็ขอบพระคุณนะ
ขอบพระคุณ
แหมความสวยงามด้วย วันนี้ถือว่าโดดเด่นนะ ในรูปแบบของทางด้านพญามังกร
ดูดูข้างบนด้วยครับดูข้างบนไม้ไม้ดูหัวเต็นท์ให้เขาด้วยครับพี่ไม้
อ่าขอบคุณเสียอ้ำระวังสายไฟนิดหนึ่ง
อ่าเฮงเฮงรวยๆทุกท่านครับ
อ่า
วันนี้โดยนะครับทีมงานศิษย์เอกหลวงปู่ทับนะครับ
ครับผมขอบคุณจากนึกมังกรเข้า
ขอบคุณความเมตตาที่คอยให้การสนับสนุนเรื่อยๆนะครับ
ขอบคุณเสียอ้ำผู้ใหญ่ใจดี
ขอบพระคุณครับพี่อ้ำครับ
ให้เฮงให้ปังขอให้ตังค์เยอะๆนี่นะ
อ่านะฮะ ไม้ไม้
อ่านี่ละผู้ใหญ่ใจดีของเรา
อ่า พี่บอลพี่บอลได้ประสิทธิ์ครับบอสบอส พี่บอลพี่บอล
นะ
อ่านะครับขอบพระคุณเสียอ้ำครับวันนี้มอบความสิริมงคลให้นะครับ
ครับ นี่นะเป็นเจ้าภาพใหญ่
ไอ้ไม้ไม้ไม้พาไปไม้พาไปแต่เสียอ้ำยังอยู่หน้าของด้วยนะ
นี่นะ
อ่าบอกขอบพระคุณเสียอ้ำครับพี่เฮงรวยๆครับ
ขอบพระคุณครับโชคดี
พญามังกรทองมาอวยพร
เป็นมังกรที่อยู่บนหิ้งนะ
สวยนะผมว่าผมชอบนะ
ผมผมพูดได้เลย
สวยมาก
รู้ไหมทำไมถึงรู้
ทำไมครับ
ที่นึกไม่ให้กูเข้าบ้าน
เขา
เขากลัวกูก๊อปแบบ
ครับผม
เป็นอะไรที่ชอบ
มันถ้าเขาก็ไม่ทำให้นะถ้าเขาไม่ชอบ
และ อันนี้เรื่องจริงนะ
ใช่ครับ
ต่างชาติเดินมาแล้วขอซื้อ
ไม่เอา
เขาไม่ขายครับ
ไม่ขาย
เขาบอกตังหาได้แต่ของแบบนี้หาไม่ได้แล้ว
ครับผม
โอ้โห
อ่าช้าๆที่หนึ่งครับถนนมันลื่นนะครับระวังด้วยนะครับ
ดูมังกรแล้วหน้ามังกรมันเหมือนก้อนหินนะ
สวยสวยใช่ครับ
ก้อนหินเนี่ยเขาเรียกลายมังกรแท้ๆ
ครับผม
คนที่เขียนมีจินตนาการได้ดี และวันนี้เปิดเมฆวันแรก
ใช่ครับ
เพื่อน้อมสักการะ
หลวงพ่อเอ่อหลวงพ่อโตนะหลวงพ่อโตหลวงปู่เสก
โดยเสียอ้ำผู้ใหญ่ใจดี
ครับ
ชอบมาก
เดือนหน้าเซ็นสัญญาแล้ว
ไปไหนกัน อ๋อ
อ่า
เอ้าเสียอ้ำ
ครับผมจะมอบรางวัลเชิญครับเพลงด้วย
โอ้ยโอเค
ใครอ่ะ
ขอบคุณขอบคุณครับ
ไอ้โกไอ้โกโยนหัวโอ้โหสบายเลย นี่นะครับ
ยอด
สมใจอยากครับทีนี้
ฮะ
ตอนนี้ปัญหาเยอะที่เก็บหัวที่เก็บตัวอยู่ที่ไหนไม่รู้เริ่มแก้ไขแล้ว
อ๋อ สวยงามมาก
ครับผมอ่า
อันนี้ลายธรรมชาติเลยนะ
ใช่ครับอ่า
เป็นหัวเดียวหัวหัวเดียวในโลก
เฮงเฮงรว ย
เห็นแล้วปลื้มใจดูเขาข้าง
ครับผมสวยมากครับ
เขาเรียกเที่ยวข้าง
ใช่
สาธุสาธุ
ครับผม
กูเห็นจะอยู่บนหิ้งนะ
ใช่ครับ
วันนี้ได้เห็นตัวจริงเออ
อ่าปีปีนี้ถือว่าเป็นปีมหามงคลครับสวยงามครับมังกรหิน
เออให้ร่ำรวยร่ำรวย ร่ำรวยร่ำรวย นะไร้สื่อ
อ่าทางด้านนี้ครับพี่ไม้ชานี่นะครับอ่า
เอาให้สื่อมาตา
อ่า เฮงเฮงรวยรวย
โชคดีโชคดี ข้างบนช่องเจ็ดด้วยเล็ก
ครับผม
เล็กคือมังกร
ครับ
โอ้โหคนลุกเลย
เชิญครับก็วันนี้
มีไหมมีไหมรางวัลมีไหม
อำนวยอวยพรพรสิริมงคล
นี่ฮะวันนี้เป็นสิ่งที่ดีขอบคุณพี่ตุ้มกัลยา
ครับผมผู้ใหญ่ชาววัดกัลยาณทุกท่าน
ขอบคุณครับถ้าใครได้ดูใกล้ๆนะสวยมากมันจะเป็นมนต์เสน่ห์
แล้วก็ มันมี มันมีมิติของมันนะ
แล้วเขาเล่นวันนี้แล้ว
ครับ
แล้วเมื่อไหร่เขาจะออกมาโชว์อีกวะเนี่ย
ก็แล้วแต่อารมณ์เขา ถ้างานจ้างเขาคงไม่ออกขนาดนี้ถ้าจ้างเขาสามหมื่นเขายังไม่ออกเลย
<laughs> เออ เอ้า คนที่อยู่วันนี้โชคดี
ครับผม
แต่วันต่อไปเนี่ยจะได้ดูไหมเนี่ย เพราะหัวนี้อาจจะเก็บขึ้นหิ้ง ราคารับไม่เท่าไหร่แต่จิตใจครับ จะนึกมังกรเท่ายิ่งใหญ่เสมอ
ครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณเสียงตบมือที่มีให้กับทีมงานเสียเอกหลวงปู่ทับ
ขอบคุณเสียอ้ำ
ครับผม
นะวันนี้เป็นเจ้าภาพใหญ่ทางด้านสิงโต
ขอบพระคุณขอบพระคุณครับ
ทั้งสองคณะ
ครับผม
ศิษย์หลวงปู่พูน
และทีมงานศิษย์เอกหลวงปู่ทับครับ
ครับผมบารมีของหลวงปู่
ครับ
นะปกปักรักษา
ครับ
นะ เดี๋ยวทะเลาะกันท่อนต้นไม้
อ่าเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวขออนุญาตลุงแรมสรุปงานให้เขานิดนึงครับลุงแรมคนพื้นที่
อ่ะดีครับ
ครับ
เขาบอกเหมาเลย
กินข้าวก่อนเลยครับกินข้าวก่อน
เอากินข้าวก่อน
ฝากเรื่องความสะอาดให้ด้วย
และมีทางด้านก๋วยเตี๋ยวขอบคุณอาจารย์แม็กคนสร้างภาพ
ครับ
ขอบคุณผู้สื่อข่าวชุมชนคนรักสิงโต
ครับ
และกราบขอบพระคุณด้วยกับทีมงานฮะเขาเรียกว่าทูแฮนด์ทูเมด
ยังไงฝากไปด้วยนะครับวันนี้เป็นวันแรกวันที่สิบสามพรุ่งนี้วันที่สิบสี่ชมสิงโตสิบคณะนะครับ
เวลาเที่ยงตรงครับพบกันที่นี่